นิทานเรื่องการเดินทางของลูกเต่าชื่อไอซ์ ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ริมทะเล ลูกเต่าชื่อไอซ์มีความฝันอยากจะเป็นเต่าที่เก่งที่สุดในทะเล เขามักจะนั่งฟังเพื่อนๆเล่าเรื่องการผจญภัยในมหาสมุทรเสมอ วันนี้เขาตัดสินใจจะออกเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง ขณะที่ไอซ์ว่ายน้ำออกไปเขาพบกับปลาสีสันสดใส ชื่อฟ้าฟ้าชวนไอซ์ไปสำรวจที่ปะการังที่สวยงาม ไอซ์รู้สึกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้เพื่อนใหม่และสร้างประสบการณ์ดีๆร่วมกัน เมื่อถึงปะการังฟ้าแสดงให้ไอซ์เห็นถึงความงดงามของโลกใต้น้ำ ทั้งปะการังที่มีสีสันสวยงามและปลาอีกมากมายที่ว่ายไปมา ไอซ์รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในฝัน และเริ่มฝึกว่ายน้ำอย่างกล้าหาญมากขึ้น อยู่ๆก็เกิดคลื่นใหญ่ซัดเข้ามาฟ้าตกใจ และบอกให้ไอซ์จับมือเธอไว้ แต่ไอซ์รู้สึกหวาดกลัวและไม่แน่ใจ เขาจึงต้องตัดสินใจว่าต้องว่ายไปช่วยฟ้าหรือจะหนีไป ในที่สุดไอซ์ก็ตัดสินใจว่ายน้ำไปช่วยฟ้า เขาเผชิญหน้ากับคลื่นและใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ในที่สุดเขาก็สามารถพาฟ้าหนีจากอันตรายได้สำเร็จ สองเพื่อนจึงรอดจากคลื่นยักษ์ด้วยกัน หลังจากที่พวกเขาออกมาจากอันตรายได้ ไอซ์รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถช่วยเพื่อนในยามยาก เขาเริ่มเรียนรู้ว่าความกล้าหาญสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราเผชิญหน้ากับความกลัว ไอซ์และฟ้าได้กลับไปที่หมู่บ้านอย่างปลอดภัย และเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้กับเพื่อนๆ ฟ้าบอกว่าเพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างเราทุกเวลา ทำให้ไอซ์รู้สึกอบอุ่นใจ ตั้งแต่นั้นมาไอซ์ไม่เพียงแต่กลายเป็นเต่าที่ว่ายน้ำเก่ง แต่ยังสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับฟ้าและเพื่อนๆ เขาเรียนรู้ว่าความกล้าหาญและมิตรภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินทาง ไอซ์กลับมาที่หาดทรายแห่งความฝันอีกครั้ง พร้อมกับความกล้าที่จะพัฒนาตนเอง และค้นพบโลกใหม่ๆในทะเลใหญ่ เขารู้ว่าความฝันของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาไม่กลัวที่จะก้าวออกจากเขตความสบาย และต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน เขารู้สึกเหมือนมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในทะเล และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การค้นหาตัวตนต้องใช้ความกล้าหาญและความพยายาม